มาพบเจอกันแล้วนะคะ พี่น้องค่ะในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนี้ จะไม่ลืมบุญคุณทุกท่านเลยนะคะ ช่องเหรียญของรักของหวงก็นำเหรียญราคาหนึ่งบาทเหรียญเล็กๆนะคะพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้ามาให้ทุกท่านได้รับชม ช่องนี้ก็ อ้าไปเล็กเรียนไปนะคะทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มีเหรียญมากองอยู่เยอะๆนะคะเพราะไม่ได้รับซื้อแล้วก็ไม่ได้ ขายใครนะคะ ยังไม่มีหน้าร้านนะคะ ก็การที่นำคลิปมาลงนั้นเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน บางอย่างช่องนี้ก็ไม่รู้นะคะบางอย่างก็รู้ ต้องหาประสบการณ์อีกมากนะคะ ถ้าทุกท่านให้การสนับสนุนให้กำลังใจ ช่องเหรียญของรักของหวงก็จะมีพลังในการทำคลิปนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจนะคะ อย่าโต้ว่าว่าแต่ละคลิป ที่ทำ ก็เพื่อหวังยอดวิว ไม่มีช่องไหนที่ไม่หวังยอดวิวนะคะหวังยอดวิวกันทั้งนั้นแต่สำหรับช่องใหญ่ๆ ไม่ได้เอ่ยชื่อช่องไหนนะคะช่องอื่นๆนะคะเขามียอดวิวที่สูงอยู่แล้วซึ่ง ปันปลือๆเขาก็ ไม่กลัวอยู่แล้วนะคะแต่สำหรับช่องเล็กๆแบบนี้ ยอดวิวนิดเดียวนะคะแล้วก็คนเข้ามารับชมบางทีก็เพียงป้านป้านนะกดป้านนิดเดียวก็ไม่จะได้อะไรนะคะเวลาก็ไม่ได้แต่ถ้าท่านช่วย กันรับชมสักหนึ่งนาทีนะคะฟื้นฟื้นเอาสักหนึ่งนาทีนั่นนะพอได้เวลามาได้ยอดวิวมาสักวิวนะคะก็ถือว่า ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ เรามาพูดเหรียญหนึ่งบาทนี่นะคะพศสองพันห้าร้อย สามสิบห้านะคะไม่ใช่ว่าอายนะคะหายากนะคะ ก็ถือว่า เป็นเหรียญที่ ทุกท่านก็ไม่ทราบว่ามีหรือไม่นะคะสองพันห้าร้อยสามสิบห้าไม่ใช่พอเหรียญหนึ่งบาทแล้วมันจะหายทั้งเพนะคะนี่เหรียญพศนี้ก็มีราคาขึ้นแล้วนะคะหายาก นะคะ ก็ด้านข้างไม่ต้องพลิกให้ดูนะคะก็จะเป็นกบเฟือง เฟืองจักรนะคะธรรมดานะคะ ราคาก็หนึ่งบาทมีทางด้านล่างก็เนี่ยเขียนไว้ว่าสองพันห้าร้อยสามสิบห้าราคาหนึ่งบาทมีพระเจดีย์นะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็พ่อหลวงรอเก้าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะคะ ถ้าพูดถึงเหรียญนี่มักจะเก่าเลยนะคะพอพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าตอนนี้มันก็หกสิบหกแล้วก็เป็นสามสิบกว่าปีก็ถือว่าบางทีปะปนอยู่ในร้านค้าใน ตัวปอยนะคะถ้าร้านตีตัวปอยก็ว่างอีปอบสักเหรียญก็ยากเลยล่ะเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าพูดถึงน้ำหนักของแต่ละเหรียญก็ที่ศึกษามาก็ประมาณ สามจุดสี่ กรัมนะคะ เป็นเหรียญเล็กๆนะคะ เน้นที่โปโซนะคะ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถ้าใครมีก็เก็บนะคะ เพราะว่า ไม่ได้มีมากมายแล้วนะตอนนี้นะคะ การผลิตก็ผลิตประมาณสี่ร้อยยี่สิบหกล้านสองแสนว่าว่านะคะหมากว่า สี่ร้อยยี่สิบหกล้านสองแสนเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้จำรายละเอียดหมดนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน จงมีความสุขกับการสะสมเหรียญนะคะ สักวันเมื่อท่านสมได้มาก สะสมเหรียญได้มาก ไม่ว่าเป็นเหรียญเล็กเหรียญใหญ่หรือว่าธนบัตรท่านก็สามารถนำมาลงคลิป ช่องเหรียญของรักของหวงก็เพิ่งลงได้ไม่นานที่นะคะ คนติดตามก็ยังไม่มากที่ท่านอาจจะเป็นหนึ่งในคนนั้นก็ได้ที่ติดตามช่องนี้ก็ให้ท่านมีความสุขนะคะ กับท่านมีน้ำใจก็น้ำใจของท่านก็ทำให้ท่านมีความสุขในชีวิตนะคะสำหรับวันนี้ก็อำลาทุกท่านไปก่อน บ๊ายบายค่ะ